สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nutapiwich นะครับ หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยกินขนมจาก Holiday Pastry นะแบบว่าอารมณ์ Brioche Truffle Oh my god Pie แล้วก็แบบ Fountain Cake ซึ่งปกติแล้วอะต้องรอคิวประมาณเป็นเดือนๆหรือเป็นสัปดาห์เลยนะครับ แล้ววันนี้เขามาเปิดร้านเป็น Flagship Store แล้ว ซึ่งมีขนมและอาหารเมนูใหม่ที่ทุกคนต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน ที่เราจะได้ใช้รูปรสกลิ่นเสียงในการสัมผัส อย่างเช่นมีการดมน้ำหอมก่อนทาน มีการสแกน QR เพื่อดู VR แล้วฟังเสียงเพลงจากตัวอาหารก่อนที่จะได้ทานขนม และจะได้เจอกับน้องอินพิทา ซึ่งจะเป็นคนพานัทเดินดูบรรยากาศร้านในวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องอินแล้วนะครับ สวัสดีครับสดใสน่ารักมาก
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้เราดับเลยว่ามาเจอ่
ไม
อินก็คือแบบดับ
คุณขาวมากนะ
<laughs> โอเค คืออันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเปิดวันที่ 24 ครับวันนี้เราแบบว่ามา
ใช่ครับ
survey มาถ่ายก่อนอะไรอย่างนี้อยากให้แบบเล่าคอนเซปต์หน่อยครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างในร้านนี้
อืม ก็ Holiday Pastry คนน่าจะรู้จักเยอะในมุมของร้านขนมออนไลน์เนอะเราทำขนมออกมาหลายตัวละแบบชีสเค้กที่เคยดังเมื่อ3ปีที่แล้วหรือว่า
โหที่แบบจองคิวเป็นแบบเป็นเดือนๆอ่ะบางทีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหรือว่า Fountain Cake ปีที่แล้วเหมือนกันแล้วก็อย่างปีนี้ที่ดังก็คือ
อ่ะฟอเรนเค้กเคยกิน
OMG Pie ก็คือเราชอบทำขนมแหละแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเปิด flagship store สักทีที่แบบไม่ต้อง delivery แล้วอะอยากจะชวนทุกคนมาเจอเรามา
อ๋อ
experience แล้วว่าจริงๆแล้วเรามีไอเดียเยอะมากที่อยากจะทำขนมออกมาแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีคอนเซปต์ก็คือคำว่า creative dessert destination คือเราอยากให้ขนมเนี่ยมากกว่าคำว่าอร่อยอะต้องสนุกด้วยเราเลยชวนทุกคนอะมาที่ร้านเพื่อมาสนุกกับเราเพราะฉะนั้นธีมขนมในร้านนะเราจะเล่นกับ five sense ครับผมหรือว่า full experience of dessert world ก็คือเราจะมีการให้คุณน่ะได้สัมผัสกับตาหูจมูกปากอย่างเช่นให้ดู VR ก่อนทานหรือว่าให้ดมน้ำหอมเพื่อปรับอารมณ์ก่อนกินขนมแบบเนี้ย
อืม อื ม ตอนนี้แบบอยากกินแล้วคือปกติของร้านเนี้ยจะมีแต่ขนมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คือพอได้เห็นว่าเอ้ยมีเมนูของคาวด้วยก็คือแบบตั้งตารอมากินและหิวไม่กินตั้งแต่เช้าเพราะว่าชอบขนมมากและคิดว่าอาหารน่ะมันน่าจะต้องอร่อยงั้นพาทัวร์ในร้านหน่อยได้ไหมครับอะไรเป็นยังไงบ้าง
หิว หิวหิว ได้เลยครับ
นี่ร้านกับอินอะไรขาวกว่า
ร้านเนี่ย ในร้านก็จะจริงๆก็จะเป็นบรรยากาศ cozy เนาะเรา inspire มาจากยุค Art Deco ก็คือจะมีความเป็น brass ความเป็น gold แต่ว่าเราตัดความสนุกให้มันมีสีของพวกสีป๊อปป๊อปเข้ามา
คือเหมือนแบบตั้งแต่เข้ามาแล้วอะไว้ตอนนี้เหมือนแบบว่าอยู่ในนิวยอร์กชอบนิวยอร์กเป็นพิเศษป่ะฮะ
คือรู้สึกว่าเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกอะเราอยากได้ความรู้สึกตรงนั้นอะมาอยู่ที่นี่เราก็เลยไม่ได้ทำแค่ในร้านที่ให้เหมือนนะแต่ว่าบรรยากาศรอบนอกที่ล้อมเราทั้งหมดก็ต้องเป็นสวนที่สวยด้วยเหมือนกันเนี้ย
คืออันนี้คืออินออกแบบเองด้วยป่ะครับเห็นแบบเป็นสถาปัตย์จบสถาปัตย์มา
ร่วมคิดครับแล้วก็มีบางอย่างอย่างเช่นพวก prop ในร้านนั้นทำเองเลยครับผม
อ๋อโอเค
ใช่ ด้านหน้าก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่มตรงนั้นจะเป็น art exhibition ด้วย
แบบว่ากระเป๋าหลุย
ใช่แล้วคิดว่าเราจะเปลี่ยนทุกเดือนเลย
คือตรงนี้จะเปลี่ยนทุกเดือน
ใช่คือจริงๆอ่ะเรา
อันนี้ก็เป็นของตัวเองป่ะครับ
คือเรากับ partner มีของอยากโชว์เยอะมากเราก็เลยคิดว่าเราขอมุมหนึ่งได้ไหมเอาไว้แบบจัด
อ๋อ
exhibition แล้วก็ไม่อยากให้พลาดสักเดือนเพราะว่าทุกเดือนเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ โอเค
อันนี้มาดูได้
สวยมากสวยมากมึงแบบว่าโดนหยิบ แบบว่าวันเนี้ยไม่
หาย
มีป้ายไว้แล้ว
อยู่แล้วนะ
please do not touch
วันนี้ ไม่กินแล้วนะ
แล้วก็ด้วยความที่เราเด่นเรื่อง delivery กับ take away มาก่อนใช่ป่ะครับเราก็เลยจะมีโซนที่ 2
ขนมที่แบบว่าอยู่ใน delivery
ใช่ที่เป็นตัวดังที่บางคนจองเยอะๆยากอย่างเช่นพวก OMG Pie อย่างเงี้ยเราก็จะมีขายตรงนี้ด้วย
ปกติอย่างไอเนี้ยสั่งแบบ 1-2 อาทิตย์แต่ว่าถ้ามาที่ร้านมีขายหมด
ที่นี่ก็จะมีเลย แล้วก็ด้านในโซน 3 โซน 4 ก็จะเป็นโซน dine in ละครับ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่ล่าสุดจากร้านเราเลย
อันนี้เป็นแบบว่าการถ่ายรูปอยู่
ใช่ อันนี้ real นะฮะ
วันนี้
real มาก
คือแบบว่าเราเลียวมาก
คุณเป็นเจ้าแรกนะเจ้าแรกจริงๆเจ้าแรกจริงๆที่ผมชวนมา
เจ้าแรก เลยครับโอ้โห รีบมาไงเดี๋ยวแบบว่าคืนนี้เย็นนี้ต้องบินไปเกาหลีอะก็เลยรีบมาก่อนใช่
ก็ได้มาก่อนเลย
คือตอนเนี้ย ด้วยความที่ร้านน่ะยังไม่ full stream เปิดไว้จริงๆใช่ป่ะก็ยังไม่แบบไม่มีเมนูเป็นเล่มก็เดี๋ยวจะให้น้องอินเนี่ยมาแล้วก็แนะนำเลยนะครับคนน่าจะ อยากรู้แล้วก็ได้ยินเสียงอินไปด้วยนะครับ เรา service คนดูแล้วก็ service น้องๆด้วยดูน้องๆนี่ก็คือตั้งใจจะทำงานมากวันเนี้ย ตัวนี้มันจะเป็นแบบนมสตรอเบอรี่นะฮะ milk strawberry milk แล้วก็มีแบบโยเกิร์ตลองชิมรสชาติดู ละมุนละมุนมากมันแบบหอมนุ่มแล้วก็หวานน้อยอ่ะมันเป็นรสชาติที่ไม่ต้องรสหวานปกติสั่งต้องรสหวานเลยอันนี้คือพอดีมากพอดีมากอร่อย ดี
น่าคือฟินมาก
อร่อยอ่ะ เมนูแรกนี้คืออะไรครับ
เริ่มจากเบาๆก่อนครับ อันนี้เนี่ยเป็นชื่อว่า
เบาๆก่อน
Spicy Korean Chicken Bomb อันนี้ก็จะเป็นซอสเกาหลีที่เราทำเองด้วยครับผม แล้วก็ตัว base อ่ะเป็นขนมปัง brioche ที่เป็นเมนูดังของเราอยู่แล้ว แล้วก็จะฉ่ำมันจะกรอบเนยและฉ่ำเนยมากๆครับ
ดูกรอบมาก น่ากินมากเดี๋ยวคำเล็กๆก่อนแล้วกัน
คำนี้ไม่ใหญ่ไปพี่นัท
กินคำเล็กแล้วมันแบบ ไม่ได้ feel อ่ะลองนะ
ตามด้วยไก่นะตามด้วยไก่ มันจะมีของขนมปังไหม
คำแรกหอมชีสแล้วไก่กรอบขนมปังมันตามมาสุดท้ายความฉ่ำความหอมเนยมันจะตามมา after taste แล้วมัน กลิ่นมันติดอยู่ในปากเฮ้ย อร่อย
<laughs> นี่เพิ่งเมนูแรกนะฮะคุณมีอีกแบบที่ต้องไปนะฮะ
มีอีกแปดเลยเหรอได้
สู้ไหม
พร้อมกิน
อีก 2 เมนูนำเสนอมากๆครับ อันนี้ก็คือ Egg and Hen in Truffle Sauce ตรงกลางเนี่ยเราจะเป็น Caramelized Onion ให้ แล้วก็มีเบคอนนิดนึง
อ๋อ
ที่เราภูมิใจนำเสนอมากก็คือตัว Truffle Sauce เราใช้ Truffle แท้เลย
คือ อันเนี้ยตอนมาเสิร์ฟแล้วมันคือแบบหอมมาก
หอมมาก แล้วก็ตัว Scramble Egg เนี่ยร้านเราจะเป็นสูตรแบบละลายในปาก
ละลายในปาก
และสุกกำลังดีและทำยากมาก
มา นี่กินข้าวแล้วใช่ไหมฮะเวลาเห็นของตัวเองนี่หิวไหม
เรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ ผมหิวตลอดเลย
เนี่ยอินก็ชอบกินนะแต่ตัวแบบตัวเล็กมาก
พอๆกันไหมฮะขอให้คุณถอดเสื้อไปนะ
ตามตามจริง
เขินเลย โอเค งั้นเรา
ทานพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
ทำพร้อมกันเลยเหรอครับ
ใช่ก็
เดี๋ยวชิมไข่ก่อนดีกว่าไข่กับทัฟเฟิล
ได้เลย ที่ภูมิใจว่ามันเป็นสูตรละลายในปากจริง
ซอสทัฟเฟิลดีมากลองพร้อมกับไก่อันนี้คือเป็น
ๆเป็น crispy chicken ครับผม
ไก่ crispy chicken อ่ะอันนี้ ทานด้วยกันอ่ะมันจะมีครบทุกรสชาติ
อืม
เพราะตอนแรกถ้าเกิดไข่กับทัฟเฟิลมันจะมีความหอมแล้วความเค็มแต่พอไก่ขนมปังมันจะมีความแบบความหวานเข้ามานิดนึงและไก่ก็มีความกรอบ
อืมใช่
texture ตอนแรกนิ่มอย่างเดียวไก่เพิ่มความกรอบ
นี่คือเจตนาเราเลยครับใช่เป๊ะเป๊ะมากครับผมมันอ่านสคริปต์มา
อ๋อ คลิปนะ
<laughs> นี
โอ้
่
ของหวานคือแบบ
เอาตอนให้
อลังมากเลยอ่ะมีความแบบ cute ๆน่ารักน่ารักอันนี้คือกินได้จริงใช่ไหมฮะ
กินได้จริงครับ
ตอนแรกอ่ะเห็นรูปเนี้ยใน Google Map เพราะตอนแรกอ่ะเรา search ร้านว่าอยู่ไหนใช่ป่ะ
ที่มันมีขึ้นในกูเหรอ
มันขึ้นใน Google Map แล้วอันเนี้ยมันแบบนึกว่าเป็นวัตถุดิบอ่ะทุกคนมันเนี่ยว่ามันเหมือนแป้งเหมือนไข่เหมือนอารมณ์มันยังทำไม่เสร็จอ่ะ
ผมบอกแล้วว่าคุณพูดตามสคริปต์
ฮะ
<laughs> เป๊ะเราเริ่มแนะนำเลยไหม
แนะนำเลยครับ
อันนี้เมนูแรกครับชื่อ Let's Bake ครับอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปในวัยที่ทุกคนทำขนมครั้งแรกที่มันจะเป็นกองเนยกองแป้งกองน้ำตาลแล้วก็ไข่อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วทุกอย่างในเนี้ยคือกินได้หมดมันเป็นขนมหมดเลยมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่แป้งจริงๆนะแล้วก็ด้านในก็จะมีเซอร์ไพรส์อยู่ครับ
อ๋อ อืม ครับ โอเครอดูเลยเซอร์ไพรส์
ได้ นี่ที่เห็นเป็นไข่จริงๆไม่ใช่นะ
อ๋อมันไม่ใช่ไข่เหรอครับ
ข้างในจะเป็นตัวมะม่วงครับแล้วก็
โอ้ตอนแรกนึกว่าไข่
ใช่ไหมไม่ใช่แล้วก็เป็นเยลลี่เก๊กฮวยด้านนอกครับผม
เออ เยลลี่เก๊กฮวยนั่นเนาะคือเทมาเนี่ยครับ
เทลงไปได้เลยครับเทเขย่าเลย ตัวที่เห็นเป็นกองแป้งจริงๆแล้วเป็นเนื้อเค้กเราเอาไปปั่นละเอียดครับผม
อ๋อข้างในมันแบบมันสตรอเบอรี่คล้ายๆสตรอเบอรี่เค้กชีสเค้กอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ใช่ด้านในเป็นสตรอเบอรี่ white chocolate panna cotta ครับผมเพราะฉะนั้นน่ะเมนูนี้จะมีความเย็นสดชื่นแล้วก็จะมีชีสเค้กมี white chocolate
อ๋อ
ผมอยากเห็นคุณกินคำเท่าเนี้ย
ถ้าผมกินคำเท่านี้อินก็ต้องกินคำเท่านี้
<laughs>
อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ได้ครับ <laughs> ปึ๊บเออ
หน่อยกินแบบสตรอเบอรี่ชีสเค้ก feel นั้นเลย
คล้ายๆครับคล้ายๆใช่
มีความนุ่มกว่าแล้วก็ไม่แปรดเหมือนรสชาติทุกตัวที่กินมามันขึ้นมาแล้วมันมี drop มันแบบไม่ปี๊ดปาดปูดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องกินด้วยใช่ไหมยังไม่ได้กินเลยครับ
เนี่ย กินด้วยครับผมก็จะมีมะม่วงเพิ่มความสดชื่น
พอมะม่วงมันเพิ่มความแบบสดชื่นเข้ามาอย่างที่บอกเลยจริงๆแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนสิ่งที่อินพูดอ่ะกับสิ่งที่คิดอ่ะ
มันตรงกัน
มันตรงกันแล้วพออินพูดไปแล้วเราไปพูดมันจะเหมือนแบบว่าเฮ้ยไปก๊อปปี้คำเขา
<laughs> จริง
<laughs> แต่จริงๆคิดเหมือนกัน
อันนี้ครับอันนี้ชื่อ Mountain Road Trip คือเป็นเมนูที่ inspire มาจากการนั่งรถไปเที่ยวเขาใหญ่มันก็จะเป็นตัว base เป็น sponge cake กาแฟครับผมแต่ว่าก่อนทานครับผมก็อยากจะให้ดมน้ำหอมนิดนึง เพื่อปรับอารมณ์ครับ จะเป็นกลิ่นที่เราคิดมาแล้วว่ามันมีความตัวนี้เรา inspire มาจากกลิ่นของป่าสนอย่าไม่
อ่ะนึกว่าให้กินนึกว่าให้กินนึก
ดมดมดม
ใจเย็นใจเย็น
ว่าให้กิน
ดมดมมันจะ refreshing แบบ calm down เหมือนเข้าไปในป่าที่ชื้นชื้น
นี่ใช่เลย
ใช่เลย
ใช่เลย ลองดมดู
กลิ่นมาถึงนี่เลย
อะไรนะ
กลิ่นมาถึงนี่แหละ
ถึงกินถึงนู่นเลยฮะ
ถึงไหมถึงไหมนะอ่ะ
ถึง
ฝั่งนั้นดูแบบว่าอยากดมทุกคน
ให้ผู้หญิงดมดีกว่า อ่ะลองดมลองดม
อืมอ้าวออกกล้องได้เหรอ <laughs> ดมแล้วแปลว่าต้องออกกล้องเหรอหอม
เป็นไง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  เหมือนอยู่ใน
อืม
ป่าสน
สดชื่นอ่ะ
ใช่
พร้อมกินพร้อมกินเมนูต่อไปมัน
สังเกตว่า mood จะเปลี่ยนเลยเวลาเราดมน้ำหอม mood มันจะเปลี่ยนเลย
มูสตัวนี้มันมีความแบบเหมือนกินอยู่ในป่า นี่ข้างในมันเป็น
ใช่
layer อย่างนี้เห็นเปล่า
แล้วก็จะมีเมอแรงด้วย
โอ้มันมีแบบคล้ายๆเยิ้มๆข้างในอะคาราเมลเหรอครับ
ตัว ซอสกาแฟครับผมแล้วก็เมอแรง
ซอสกาแฟ อุ้ยอันนี้อร่อย
นี่มา
ชอบอันนี้มากกว่าอันนั้น
เฮ้ยไม่ได้คนต้องชอบทุกอัน
อ๋อเหรอ
<laughs> อันนี้จะรสจัดกว่าอันนี้จะรสชัดกว่าครับผม
อันนี้มันชอบที่ความมันเย็นๆอ่ะข้างในมันมีความแบบเย็นๆกรอบๆหวาน
ใช่ แล้วก็นุ่มด้านนอก
นี่เราจะกินทุกอย่างด้วยกันทุก element เป็นแบบ Master Chef มัน ลงตัวมากขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้ถ้ากินเนี่ยตัวเค้กมันจะมีความหวานอันเดียวไอตัวโอริโอมันมาเพิ่มความแบบความขมเข้ามาความขมความกรอบมันก็ดึงรสชาติลงมาบวกกับไอตัวนี้อีกอ่ะมันก็ดึงรสชาติ
กรุบกรอบใช่
drop ออกมาเลยก็หอมชาเขียว
ผมอยากตบมือให้กรรมการ คุณเหมือนอ่านแบบว่าอ่านใจเชฟที่ร้านเลยอ่ะก็คือ
อ่านใจ เราไปเป็น นักชิมของหวานได้นะ
จริงๆดึง
โอ้สวย
อันนี้ Beach Vibe ครับ เป็นเมนูที่ inspire มาจากเวลาที่เราไปทะเลครับ แล้วการไปทะเลเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามัน refreshing มันสดชื่น แต่มัน calm down เพราะฉะนั้นนะพอมาเป็นขนมอ่ะก็จะเป็นตัว base sponge cake ที่ทำมาจาก Earl Grey tea ครับผม แล้วก็จะสอดไส้ด้วยพีชด้วยผลไม้ แล้วก็ top ด้วยเมอแรงแล้วก็ซอส passion fruit พอทานเสร็จปุ๊บเราก็จะให้ทานคู่กับตัว granita เย็นสดชื่นเป็น passion fruit ครับผม ก็จะเป็นความรู้สึกคุณทานไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเองว่ามันคือการแบบนอนชิลๆอยู่ริมทะเลจริงๆ แต่ว่าก่อนทานมีลูกเล่นเล็กน้อยครับผม
มีแล้วเหรอครับ
อยากให้ลองหยิบมือถือขึ้นมาครับผมแล้วก็
อ๋อที่โหลดให้โหลดแอปไว้ตอนแรกใช่ไหมครั่บ
ใช แล้วก็ลองสแกนดูครับผมเราก็จะพาไปเที่ยวทะเลผ่านตัวโปสการ์ดนี้
มา โอ้
คลื่นอะไรนะ
คลื่นทะเลทรายพระอาทิตย์ตกดินเฮ้ยมาโอ้โห
คลื่นอะไร
เฮ้ย สุดมาก งง มีเสียงมีภาพมีเพลงก่อนกิน
เสียง
เป็น Five Senses ครับผม
ไปนี่อันนี้ใหม่จริงเกินคาดหมายมากตอนแรกนึกว่าสแกนแล้วก็แบบมี VR เล็กๆแต่อันนี้แบบมีแบบ
จริงๆเลย
ภาพซ้อนภาพแล้วซ้อนเสียง
เป็นที่แรกในไทยที่ร้านขนมเราทำกับ VR ครับผม
อ๋อ
ใช่
โอ้ข้างในมันจะมีความแบบเยิ้มๆนุ่มๆหรือว่าเราควรออกมากินข้างนอกวะ ง่ายกว่าโอเค มา เชียร์เชียร์ยืมตัวหน่อย ใจอยากไปทะเลแล้ว เมื่อกี้ไปป่า นี่มาทะเล ทะเล
เย็นนี้พาไปฝรั่งเศสด้วย
ฮะ
เดี๋ยวพาไปฝรั่งเศสด้วยครับผม
ตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อไม่มีขนาดนั้น
เสียงคุณจะหายเร็ว อืม อันนี้ใช่เลย อันนี้แบบเย็นๆลอยล่องลอยอยู่ในอากาศอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ฟิน
เป็นโอเค เราเหลืออีก2เมนูสุดท้าย
อันนี้ชื่อ the best French toast ever คือเป็นจริงๆเป็นตัวคลาสสิกของเราเลย brioche เอาไป caramelize เพิ่มเติม แล้วก็มีทีเด็ดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรบกวนคุณเชฟ จะเป็น malted milk cream cheese ครับผม
โอ้ย
นี่
โอ้สีมันแบบ ดูอ๋อสีมันดูเข้มข้นมากมัน
malted milk เลย
นี่ข้างใน chewy chewy อันนี้มัน
อยากกินเลยอ่ะ อยากกินอ่ะ <laughs> ขนาดกินแล้วนะยังอยากกินอีก
แบบละมุนละมุนตุ้ยลิ้นมากอ่ะ เหมือนแบบซีเรียลที่มันละลายอยู่ในนมแล้วมันนุ่มแล้วมันแบบเละจนหวานทุกคนอาจจะไม่รู้นะอะเป็นคนที่ชอบกินมอลต์มาก
ใช่
เวลาแบบว่าร้านอะไรที่มันมีมอลต์ก็จะสั่งแบบ malt shake โอวัลตินมอลต์ทุกอย่างที่เป็นมอลต์อะไรเงี้ยชอบมากนมมอลต์ถ้าให้เลือกของหวานตอนเนี้ย เลือกอันนี้นะ
เอ้ยเมื่อกี้พี่นัทชอบ Mountain Road Trip มากนะ
เออนั่นก็ชอบแต่ว่าอันนี้มันของโปรดไงก็ชอบ
The best French toast ever ครับ
ever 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 จริงๆ ถ้าให้เลือกนะ ชอบอันนี้
ไอตัว French toast ever ครับผม
เป็น toast แล้วก็ roast strip ก็อร่อย แล้วก็ไอติมที่อยู่ในทะเลครับ
ตัว
มาการิต้า
อ๋อตัว Garita ตัว
อ่ะ
Beach Vibe
ตัวการิต้าการิต้าใช่ไหมอร่อย
ครับผม
ใช่ แล้วก็ของค่ายของคาวเนี่ยชอบอันแรกมากที่เป็น toast ไก่ทอด แล้วก็ทรัฟเฟิล
อ๋อ ตัว Egg and Hen in Truffle Sauce ใช่ไหมครับ
brioche
แล้วก็ Chicken Bomb
chicken bomb
Chicken Bomb อร่อย
จริงๆ แบบเมื่อกี้เห็นมีข้าวผัดกิมจิ มีแบบอีบิโกะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กินน่ะ
ผมหลอกล่อไว้คุณจะได้กลับมาไงคุณจะได้กลับมาไง
อ๋อโอเคมันเป็นแผน ได้นะครับ ก็โอเคถือว่ารสชาติดีหมดทุกเมนูเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะคนเยอะมากๆเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ
เปิดวันที่ 24 ถูกไหมครับ
24 กันยายนนี้ครับ
24 โอเค มีอะไรอยากจะฝากให้กับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะที่กำลัง อยากจะมาทาน
ฝากให้แฟนคลับร้านแล้วกันครับ เพราะว่าร้านเราก็จะมีแฟนคลับของ
ครับ
Holiday Pastry นะครับ ก็เปิดแล้วนะครับกับ Flagship Store 24 กันยายนนี้ครับ อยากจะพาคุณมาเรียกว่ามาสนุกมากขึ้น เราใช้ธีมคำว่า full experience of dessert world คือ
ครับ
มากกว่าความอร่อยที่เรามีให้แล้วเนี่ย เรามีความสนุกสนาน มีลูกเล่นต่างๆ ให้คุณมาเล่นแล้วคุณมาจอยกับเพื่อนได้ก็แวะมาได้นะครับ อยู่ที่โครงการ Hour ซอยเจริญนคร10 ครับผม
มีอันนี้คือมีทั้งร้านเสื้อผ้า
ครับผม
ร้านนู่นร้านนี้เยอะมากเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวเดือนหน้าเราเจอกันอีกที คุณมากินหมูกระทะผม
มีหมูกระทะด้วย
หมูกระทะเปิดเดือนหน้าครับ
เปิดตรงไหนครับ
เปิดตรงข้างๆกันเลยครับผม
ข้างๆเปิดวันที่อะไรฮะ
เปิด
พูดเบาพูดเบา
รอเลิกครับรอเลิกรอเลิกรอเลิก
อ๋อเหรอ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับวันนี้อร่อยมากเลยขอบคุณนะครับสวัสดีครับขายดีนะครับบ๊ายบายก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบเมนูอะไรมีคอมเมนต์อะไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับชอบอันไหนแบบว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย